หอมถือไหวไหมอันนี้ให้พี่เน่ด้วย แล้วอะไรอีก ไม่ไหวหรอกทั้งนั้นนี่ขนมอยู่ตรงนี้ลูก
เบิ่งที่ฝุ่นอยู่ฝุ่นฝุ่น
เอานม ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ซ้ายลูกเลี้ยวซ้ายหนู หอมไปตรงนี้
อ๋อ
เราเดินเต็มซอยเลยลูก นี่นี่นี่
เออ
เอาอันไหน เอานี่ไหม
ฮะ นี่แหละ
เออโอเค เอามาเป็นแพ็คเลยลูก ฝากพี่เน่ด้วย ถือไหวไหมจ้า
นี่น้องข้าวหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูขอถ่ายรูปได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ น้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมคะ
น้องข้าวหอม เอฟ ซี ขอถ่ายรูปลูกอะ ได้ค่ะ แป๊บนึงค่ะ อ่ะ ถ่ายได้ค่ะ ไปไปยืนกับพี่ ไปไป ถ่ายเองเลย ถ่ายคู่ปะล่ะ นางมาเจอ เอฟ ซี ในร้านขนม น่ารักไหมนะ ตัวจริงน่ารักใช่ไหม ถ่ายคู่น้องไหมล่ะ ให้เพื่อนถ่ายให้ อ่ะอ่ะอ่ะมาเจอ เอฟ ซี ในร้านขนม คนอะไรเนี่ยดังจริงๆ ขอบคุณค่ะยัง เอาอะไรอีกลูก
บตูดเป็นอย่างเงี้ย
หมดตูดปะนี่ ไม่หมดแล้วลูกอุ้ยฮะเอานี่ไหมเผื่อพี่เน่ด้วยไง
นี่อันนี้เผื่อพี่
ได้ได้
เผื่อพี่นันแน่ด้วยอ่ะ
แต่แบ่งกันเนาะ
มันไม่รู้ว่าพี่นันแน่ชอบกินหรือเปล่า
พี่เน่ก็ชอบกินเหมือนหนูละเลือกเลยลูก
อันนี้แหละ
หมดอะไรนะ หมดตูดเหรอ
เบ็ดตูดเป็นอย่างเงี้ย